สวัสดีค่ะ วันนี้น้องWPจะอ่านมานีมานะบทที่ 23 นะคะค่ะ มานะและ ปิติจะไปบ้านวีระ บ้านวีระอยู่
อยู่อะไรคะสะกดค่ะ
ห่าง
จ้ะ
ห่างบ้านปิติและมานะ มานะขี่เจ้าแก่ ปิติให้มันเดินช้าช้า เขา
เอาใหม่ลงจด
<laughs> เจ้าแก่พอใจ
รอองอ
ร้องร้องฮีฮีฮี
ไม่เอก ฮีฮี
ฮี
ฮีฮีลูก
ปิติบอก
อือหือ
ถ้ามานะขี่
สะกดลูกอเองอ
เก่ง
ไม่เอก
เก่ง
จ้ะ
ถ้าปิเอะมานะขี่เก่งและ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วจะให้เจ้าแก่วิ่งก็ได้นะ มานะบอก ฉันไม่อยากให้มันวิ่ง มันแก่มากแล้ว
สะกด
เดี๋ยว
ดอเอียวอ
เดี๋ยว
อ่ะสะกดไปถึงไม้จะ
เดี๋ยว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 ก็หนูก็ถูกนี่
ค่ะเดี๋ยวจ้ะไม่อยากให้หนูสะกดไงคะเดี๋ยวอะไรคะ
เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ไหว
ค่ะ
เขา
มาเข่าอีกแล้ว
เจ้าแก่พอใจร้องฮีฮี
<laughs>
มานะ
มานะอะไรคะสะกดค่ะสระอึกับกอไก่นอหนู
นึก
ค่ะนึก
ได้ว่าบ้านวีระอยู่ห่าง เขา
เขาอะไรคะ สระอึกับงองู
จึง
จออึงอ
จึง จึก
จออึงอ
จึง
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 จึงไม่ต้องไปอันนี้
จึง จึง จึง
ค่ะ
ให้ปิติขี่เขา
อือฮึ
แต่เจ้า
ในเอาใหม่ให้
ให้ปิติขี่เจ้าแก่
อะไรคะ
บ้าน
จ้ะ
ปิติขี่เจ้าแก่ มานะเดิน
จ้า
เขาไม่ขี่ สองคน
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าแก่จะแย่
<laughs> สะกดค่ะดอเอียวอ
เดี๋ยว
อ่าฮะไม้อะไรคะไม้นั้นนะจัด
จัตบาน
จัตวา
เอาจากจัตบา
ค่ะดิ
เจ้าเดี๋ยวเจ้าแก่จะแย่ เขาแก่
อ่ะมาค่ะเอาแก่ละ
<laughs>
จอจานลูกไม่ใช่ขอไข่
เจ้าแก่ เดี๋ยว
อ่าดอเออนอ
เดิน
ค่ะ
ช้าช้า
ถึงไหนละ
พา
ไม่ใช่พาพออ
พอ ถึง บ้านวีระก็ ให้
เออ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 
เห็
เห็น
นวีระใส่ เสื้อ สี ขาวอยู่
อยู่ที่ไหน
ใต้ ต้นไม้
เก่งมากเก่งมากอ่ะใคร ใครขี่เจ้าแก่ใครอยากขี่เจ้าแก่คะ
ปิติ
อ่าเจ้าแก่เป็นม้าของใคร
ปิติ
เจ้าแก่เป็นม้าของใครคะ
ปิติ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ใช่สิคะมาของปิติ
เดี๋ยวกันมานะและปิติจะไปบ้านวีระบ้านวีระอยู่ห่างจากบ้านปิติและมานะมานะขี่เจ้าแก่ปิอ๋ออ๋อใช่ใช่
มานะ
ขอโทษขอโทษ เป็นม้าของปิติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ม้าตัวนี้
แก่
แก่แล้วก็ชื่อเจ้า
แก่
<laughs> แล้วใครขี่ ใครเป็นคนขี่
ก็ตอนแรกมานะ ขี่แล้วตอนนี้คือว่าตอนจบ
ค่ะ
ปิติขี่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ